ก้าวล้ำนำสมัยเหนือจินตนาการ ยิ่งใหญ่ทันสมัยด้วยระบบดิจิตอลสุดยอดแห่งหนังกลางแปลงในยุคนี้กับทีมงานสมเกียรติภาพยนตร์ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี สมเกียรติภาพยนตร์ รับฉายภาพยนตร์กลางแปลงในงานพิธีต่างๆอาทิเช่นงานแก้บนงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ด้วยระบบแสงสีเสียงสะใจ มันสุดขั้วทะลุขีดจำกัดด้วยภาพยนตร์มันๆซุปเปอร์ฮีโร่ล้นจอ รวมค่ายดังหนังพันล้านมากที่สุดสุด ด้วยภาพยนตร์ไทยจีนฝรั่งอินเดีย ภายใต้องค์กรยักษ์ระดับโลกถูกต้องด้วยลิขสิทธิ์หนังกลางแปลงแท้ล้านเปอร์เซ็นต์สะเทือนสถานแล้ววันนี้ทุกพื้นที่ สนใจติดต่อทีมงานสมเกียรติภาพยนตร์ได้ที่เครือสหพัฒน์ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง ห้า อย่าลืมต้องการภาพยนตร์ไปฉายในงานพิธีต่างๆของท่านงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานแก้บนนึกถึงเราสมเกียรติภาพยนตร์ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีย้ำย้ำหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง ห้า